คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมช่วงนี้ชื่อของถานเจี้ยนซื่อถึงถูกดันขึ้นกระแสบ่อยผิดปกติ บ่อยจนไม่เหมือนเรื่องบังเอิญอีกต่อไป เพราะก่อนหน้านี้หลิวต้าฉุยออกมาพูดชัดว่ามีคนกำลังจงใจเล่นงานเขา แม้จะไม่บอกว่าเป็นใคร แต่ยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ภาพที่เห็นอยู่นี้หลายคนอาจเลื่อนผ่าน แต่ถ้าลองซูมดูให้ดี จะเห็นว่าหลายหัวข้อที่โจมตีถานเจี้ยนซื่อกลับมีชื่อผู้ตั้งหัวข้อ หรือผู้ดำเนินประเด็นซ้ำๆกัน นั่นหมายความว่านี่ไม่ใช่กระแสธรรมชาติ แต่เป็นการตั้งหัวข้อ ปั้นประเด็น และผลักซ้ำจากแหล่งเดิมอย่างเป็นระบบ สิ่งที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่ข่าวเมาส์ดารา แต่มันคือกระบวนการที่ถูกวางมาเป็นขั้นเป็นตอน เริ่มจากการสร้างประเด็นความสัมพันธ์ชายหญิง เพื่อให้แฟนคลับและชาวเน็ตปะทะกัน ครั้งแรกมีการกล่าวอ้างถึงถานเจี้ยนซื่อโดยตรง ผ่านภาพแชทที่เข้าข่ายการกล่าวหาปรักปรำ และนั่นคือเหตุผลที่สตูดิโอสามารถออกมาปฏิเสธ และดำเนินการทางกฎหมายได้ทำให้ประเด็นนั้นจบลงโดยไม่สามารถทำร้ายเขาได้ หลังจากนั้นจึงเปลี่ยนวิธี ไม่มีการเอ่ยชื่อโดยตรง แต่ใช้ภาพและหลักฐานเท็จ แล้วปล่อยให้ชาวเน็ตเชื่อมโยงกันเอง เพื่อให้คนเชื่อก่อน คิดที่หลัง และเปิดทางให้เกิดการขุดคุ้ยอดีต ตั้งแต่ประวัติส่วนตัว การศึกษา ไปจนถึงเรื่องเล็ก ๆ เพื่อกระตุ้นอารมณ์ของคนที่ยังไม่รู้ข้อเท็จจริง เมื่อกระแสเริ่มแรงขึ้น ขั้นต่อไปคือการล้ำเส้น ลากเอาน้องสาวและครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง พร้อมทั้งปั่นประเด็นเรื่องรสนิยมทางเพศ แอล จี บี ที คิว พลัส ซึ่งเป็นหัวข้ออ่อนไหว ใช้อารมณ์สูง และสร้างความแตกแยกได้ง่าย ควบคู่ไปกับการโจมตีแฟนคลับโดยตรง ทั้งการดูถูก หาว่าโง่ ถูกหลอก และปลุกกระแสการถอนตัว เพื่อให้แฟนคลับสั่นคลอนและเลิก support เพราะทุกคนรู้ดีว่าจุดอ่อนที่สุดของถานเจี้ยนซื่อไม่ใช่ตัวเขา แต่คือความรู้สึกของแฟนคลับ แค่มีจุดเดียวที่แฟนคลับหวั่นไหว เกมนี้ก็จะสำเร็จทันที การที่เขาและสตูดิโอยังไม่ออกมาแถลง ไม่ใช่เพราะยอมรับ แต่เพราะสิ่งที่ไม่มีหลักฐานยังไม่ใช่ข้อกล่าวหาที่จำเป็นต้องตอบ หากออกมาตอบตอนนี้เท่ากับยกข่าวลือให้กลายเป็นคดีสาธารณะ และเปิดทางให้การโจมตีรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ที่สำคัญ จังหวะของข่าวลือทั้งหมดเกิดขึ้นพร้อมกับช่วงที่ถานเจี้ยนซื่อกำลังขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งโปรเจกต์ภาพยนตร์ ซีรีส์ฟอร์มใหญ่ระดับ S พลัส งานแบรนด์ระดับท็อปหลายแบรนด์ รวมถึงภาพยนตร์ Sounds of Silence ที่เข้าฉายและได้รับกระแสดี ความสนใจในตัวเขากำลังพุ่งสูงขึ้น และในช่วงเวลาแบบนี้เอง ข่าวลือก็ถูกปล่อยออกมาเพื่อดึงโฟกัสจากผลงานไปสู่เรื่องส่วนตัว นี่ไม่ใช่แค่การนินทา แต่มันคือการพยายามฉุดจังหวะของเขา และถ้าแฟนคลับเผลอเล่นตามเกมนั้น ไม่ว่าจะด้วยความโกรธหรือความหวั่นไหว กระแสพวกนี้ก็จะได้ผลทันที เพราะงั้นสิ่งที่แฟนคลับทำได้ดีที่สุดตอนนี้ ไม่ใช่การปะทะ แต่คือการนิ่ง support เขาอย่างมีสติ และไม่ให้ใครใช้ชื่อของเขา หรือใช้แฟนคลับเป็นเครื่องมือทำร้ายเขาได้อีก นิ่งไม่ใช่แพ้ แต่นิ่งคือการปกป้องที่แข็งแรงที่สุดในเวลานี้
และนี่คือสิ่งที่แฟนๆ สนับสนุนเขาท่ามกลางดราม่า ถานเจี้ยนซื่อครองอันดับหนึ่งด้านมูลค่าทางการค้าในปี สองพันยี่สิบหก การปรากฏตัวครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความสนใจอย่างกว้างขวาง ขณะที่หลายฝั่งเลือกตั้งรับอย่างระมัดระวัง แฟนคลับของเขากลับตอบด้วยการ support อย่างเป็นรูปธรรม เครื่องประดับชั้นสูงของ De Beers ที่ราคาหลักหมื่นหยวนขึ้นไปถูกซื้อจนช่องคอมเมนต์ของ account ทางการแทบกลายเป็นน้ำตกแห่งสลิปการซื้อ เลื่อนเท่าไหร่ก็ไม่หมด แหวนเพชรมูลค่ากว่า หกแสน หยวนขายหมดในทันที และหลายรุ่นต้องเปิดให้สั่งจองล่วงหน้า กระแสความสนใจไหลต่อเนื่องมาจนถึงกิจกรรมทางธุรกิจล่าสุดในไลฟ์สดของแบรนด์ เพียงรวมยอดจากหลายลิงก์ ยอดขายก็ทะลุกว่า สิบเอ็ดจุดสอง ล้านหยวน เทียบเท่าหนึ่งรอบการขายเต็มๆในสเกลเดียวกับการประกาศทางการครั้งใหม่ ไม่เพียงดึงดูดผู้ชมกว่า สองแสน คน แต่ยังทำให้แบรนด์มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทันทีถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน คน ฐานแฟนที่พร้อม support ของเขาแสดงพลังออกมาอย่างชัดเจน แม้เพียงแพลตฟอร์มเดียวก็สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ในระดับนี้ ก่อนหน้านี้มีงาน Mary Cheng ต่อด้วย How Chiang Lai และอีเวนต์ออฟไลน์ของ Sprite เขาถือครองตำแหน่ง brand ambassador มากกว่า ยี่สิบ แบรนด์ เปิดปีมาก็ตารางงานเชิงพาณิชย์แน่นต่อเนื่อง พร้อมเดินหน้าเข้ากองซีรีส์ระดับ S+ โปรเจกต์ฟอร์มยักษ์ เพลงใหม่ทยอยปล่อย และผลงานภาพยนตร์เริ่มออนแอร์ ฉายานักรบหกเหลี่ยมที่ถูกพูดถึงมาตลอด สองถึงสาม ปีดูจะยิ่งชัดเจนขึ้นในต้นปี สองพันยี่สิบหก ทุกอย่างสะท้อนผ่านผลงาน ตัวเลขและการ support จริง จนทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่เพียงความบังเอิญเท่านั้น